สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องนะคะ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า POLO กันนะคะ ว่าด้านในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย ด้านในนะคะก็จะมีนี่ค่ะเป็นหน้ากากนะคะ เวลาเชื่อมค่ะอย่างนี้ค่ะ ก็ต่อไปเป็น สายกราวค่ะ ต่อไป จะเป็นสาย ครีมจับธูปนะคะ ใน กล่องนะคะก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ แล้วก็ใบรับประกันนะคะ
โอเคไหมครับ
แล้วก็มี ไม้ไว้ขัดชิ้นงานนะคะ
ดูตอนนี้เกจัน
นี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่เลย
ได้ค่ะเดี๋ยวตามให้นะคะพี่
นี่นะคะเป็น เครื่องเชื่อมค่ะ ให้ดูหน้าตานะคะ
เคาน์เตอร์ประตูบานรู้เรื่อง
นี่ค่ะ เป็นเครื่องเชื่อมไฟฟ้าของ
900 บาท
POLO นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ แล้วก็มีเป็นพัดลมระบายความร้อนค่ะ
อ่า
นี่นะคะด้านหน้า ตัวนี้นะคะแรงดันไฟฟ้านะคะ อยู่ที่
อยู่ไหนจะให้แถวไหน
220 โวลต์ค่ะ กระแสไฟฟ้านะคะ 21.1 แอมป์ค่ะ กระแสไฟฟ้าเชื่อมนะคะอยู่ที่
โอเค
30 ถึง 120 แอมป์ค่ะ ขนาดของลวดนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ 1.6 ถึง 3.2 มิลค่ะ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ มีขนาดที่เบาค่ะ อยู่ที่ 5.7 กิโลเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกค่ะ
ก็เมื่อเช้าเฮียเลือก เหลือให้หนูดูกระเป๋าเหรอ